เข้าสู่ปี 2025 อย่างมั่นใจ พบกับกูรูวงการการเงินมากมาย ที่จะมาช่วยยกระดับทักษะในการหาเงินเพื่อก้าวเข้าสู่ความสำเร็จครั้งใหม่ พร้อมอีกหนึ่ง speaker ลับเฉพาะ ที่จะมาปลดล็อกศักยภาพของคุณ พบกันที่งาน Vantage Forum 2025 Unlocking the New Opportunity วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 เวลาเที่ยงตรงถึง 5 โมงเย็น ที่ Glofis สยามปทุมวันเฮาส์ลงทะเบียนเข้าร่วมงานได้ที่ลิงก์ description ด้านล่างครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Wealth Being Podcast Podcast ทางการเงินที่จะช่วยทำให้คุณมีสุขภาพทางการเงินที่ดีขึ้น คุณอยู่กับการเทพทวัฒน์นะครับสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP แรกในปี 2025 เลยครับผมก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ผู้ฟังย้อนหลังกันด้วยนะครับ เชื่อว่าทุกท่านก็คงจะได้พักผ่อนได้ไปชาร์จแบตเต็มที่หลังจากที่ลุยในปี 2024 กันมาอย่างยาวนาน ตอนนี้ก็เป็นต้นปีก็เป็นโอกาสดีๆครับ นอกจากที่ทุกท่านก็เชื่อว่าจะมี New Year Resolution เป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของสุขภาพ การงาน ครอบครัว และแน่นอนครับ เชื่อว่าทุกท่านก็จะต้องมีเรื่องของการเงินเนี่ยอยู่ในเป้าหมายของทุกคนเลยเช่นกัน สำหรับ EP นี้เนี่ยนะครับก็ต้องการที่จะคุยกันเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นปีไปเลยดีกว่า เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับผู้ฟัง เผื่อว่ายังไม่มีไอเดียในการที่จะบริหารการเงินยังไงดีให้ปีนี้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ซึ่งคู่สนทนาของผมในวันนี้ก็บอกได้เลยว่าอยู่ในวงการของการเงินมาเนี่ยตลอดมากกว่า 20 ปีนะครับ มีความเชี่ยวชาญทั้งในเรื่องของการบริหารการเงินส่วนบุคคล การเทรด แล้วก็การลงทุนด้วยนะครับ ยังไงผมขออนุญาตแนะนำให้ทุกท่านรู้จักด้วยครับ กับพี่ลักกี้ครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับน้องการครับผม
ครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดว่าทุกท่านได้ติดตามในคอนเทนต์ของ Vantage บ่อยๆนะครับ ก็จะได้พบกับพี่ลักกี้อยู่เป็นระยะระยะ
ครับ
ก็จะมีรายการมีคอนเทนต์ต่างๆ ที่พี่ลักกี้ก็จะมาเสิร์ฟให้กับทุกท่านในมุมของนักวิเคราะห์ทางการเงินใช่ไหมครับ
ใช่ครับน้องครับ
โอเคครับผมมาเรามาเริ่มจากหัวข้อกันเลยครับสำหรับปี 2025 วางแผนการเงินยังไงให้เงินเหลือเก็บ
เรียกว่าเป็น topic ต้นปี 2025 ที่น่าสนใจมากๆเลยครับน้องกันเพราะว่า
ครับ
เรื่องของการจะเก็บเงินกันในช่วงนี้ก็ พี่ว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญสำคัญของคนยุคนี้เนาะไม่ว่าจะเป็น คนทำงานประจำ หรือว่าจะเป็นเด็กในระดับมหาวิทยาลัยเดี๋ยวนี้เริ่มมีการพูดถึงในเรื่องของการ ลงทุนในเรื่องของการเก็บออมต่างๆมากขึ้นนะครับแล้วก็ ในประเทศของเราเองเนี่ยณเวลานี้ ก็ ถือว่ามีการให้ความรู้ในเรื่องของการเงินการลงทุนเนี่ยค่อนข้างเพิ่มเติมขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยหลักๆเลยมันเป็นวิธีการในการที่เราจะสามารถทำมันได้อย่างต่อเนื่องมากน้อยแค่ไหนมากกว่ากำลังกันครับ
อืม
เราจะเหลือเงินเก็บได้เนี่ยมันก็จะต้องเข้าใจกันก่อนว่าอะไรคือของที่จำเป็น และอะไรคือของที่ไม่จำเป็น สองอันนี้บางทีหลายๆคนแยกไม่ออกด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าบางทีก็ใช้เรียกว่าใช้เงินตามอารมณ์นะพี่ขอสรุปเป็นหลักวิชาแคบๆให้มันแคบลงแล้วกันว่าปกติแล้วถ้าเรามีเงินกันเนี่ยเราก็มักจะแบ่งเงินออกเป็น6ส่วนด้วยกัน
อ่า
ถ้าเราเคยได้ยินกันก็จะเป็นพวก six jar system นะครับเป็นการแบ่งเงินออกเป็น6ส่วนด้วยกันหลักๆเลยครับมันก็จะมีทุกๆเดือนมีค่าใช้จ่ายที่เป็น fixed cost อะไรพยายามแบ่งเงินตรงส่วนนั้นมาให้มันครอบคลุมอยู่ที่ประมาณ 50% ส่วนที่2เลยเนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้เราแบ่งอีกประมาณ 10% เนี่ยเป็นส่วนของเงินฉุกเฉิน เงินฉุกเฉินเนี่ยมันอาจจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะแต่เราก็กันเอาไว้ก่อน 10% ของรายได้ที่เรามีในแต่ละเดือนส่วนที่3ครับก็จะเป็นส่วนของเงินลงทุนละส่วนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 20% ไอ้ตรงเนี้ยมันแล้วแต่ว่าเราเนี่ย เหลือเงินส่วนเกินเท่าไหร่ ก็จะกันมาเป็นส่วนของเงินลงทุนประมาณ 20% นะครับถัดไปเนี่ยจะเป็นส่วนของเงินที่เอาไว้ใช้ในการพัฒนาตัวเองส่วนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับการออกกำลังกายดูแลทั้งภายนอกและภายในดีกว่าแล้วก็พัฒนาในเรื่องขององค์ความรู้ที่เรามีอยู่ไม่ว่าจะเป็นการต่อยอดวิชาชีพที่เราทำอยู่ในทุกๆวันก็ได้นะก็กันไปสักประมาณ 10% นะครับ อีก2ส่วนนะครับก็คือเงินบริจาคกับรางวัลตัวเอง2ส่วนนี้หลายๆคนก็ เรียกว่ายังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะทำไมเราต้องกันส่วนหนึ่งมาเป็นเงินบริจาคด้วยนะเขาก็บอกว่าแบบนี้ครับว่าเวลาที่เราออมเราจะต้องใช้ วินัยอย่างยิ่งยวดเนาะในการจะจัดสรรเงินพวกนี้ให้มันเป็นสัดเป็นส่วนได้อะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เคยให้รางวัลตัวเองอะไรเล็กๆน้อยๆเลยในระหว่างการเดินทาง เราคงไปไม่ถึงฝั่งฝันแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วใครที่สามารถที่จะรักษาระยะเดินไปได้เรื่อยๆจนถึงเป้าหมายได้คนนั้นจะประสบความสำเร็จไงส่วนการบริจาค 5% เนี่ยพี่มองว่ามันเป็นการพัฒนาระดับจิตใจมากกว่าครับจริงๆเรื่องเงินเรื่องการลงทุนพวกนี้บางครั้งมันไปติดเรื่องความตระหนี่ครับน้อง
ครับ
และความตระหนี่เนี่ยมันก็มักจะต้องแก้ด้วยการให้ทาน คำพระคำพุทธเนี่ยเขาบอกไว้เลยว่าความตระหนี่เกิดจากการที่เราไม่ยอมฝึกให้เขาโดยที่ไม่หวังผลตอบแทน เพราะฉะนั้นการบริจาคก็คือเหมือนว่าเราให้ไปโดยที่ไม่ต้องเสียดายมันดีกว่าแล้วคิดว่าเงินก้อนนี้จะสามารถเป็นเรื่องดีๆให้กับคนคนนั้นสามารถทำอะไรต่อได้มันก็จะเป็นการฝึกอัปเกรดในเรื่องของสภาวะจิตใจของตัวเองไปด้วยหลักๆเลยเขาก็เลยแบ่งระบบของเงินอยู่ประมาณ6ส่วนด้วยกัน
อืม
นะครับ
ผมว่าทฤษฎีตรงนี้เนี่ยมันทำให้เราใช้จ่ายบางอย่างได้แบบไม่ต้องรู้สึกผิดด้วยนะเพราะเราก็แบ่งไว้หมดแล้วว่าส่วนนี้ใช้ตรงนี้เรามีสิทธิ์ที่จะให้รางวัลตัวเองได้ในสัดส่วนที่เราตั้งไว้
ใช่เลยครับน้องครับนอกจากที่เราออมแล้วเราสามารถแบ่งเงินเป็นเนี่ยมันก็จะทำให้เรา
อืมครับ
สามารถวางแผนการเงินในอนาคตได้ด้วยครับ
สำหรับทฤษฎีซิกจาก็ถือว่าเป็นทฤษฎีที่กว้างขวางเป็นชื่อเสียงที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาก่อนนะครับซึ่งแน่นอนว่าบางคนเนี่ยก็ใช้แล้วก็เข้ากับตัวเองดูทีนี้อยากลองถามพี่ลักกี้นิดนึงแล้วกันครับว่าในมุมของซิกจาเนี่ยสำหรับตัวพี่เองได้เอามา
ครับ
apply หรือว่ามีการปรับใช้ยังไงบ้างครับ
ครับ ก็เป็นคำถามที่ดีมากๆเพราะว่าพี่เองเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าบางเรื่องอ่ะพี่ก็ไม่ชอบความจุกจิกเลยอย่างเรื่องเงินอย่างเงี้ยลึกๆแล้วพี่ไม่ได้จัดสรรแบบว่ารายละเอียดเยอะแยะมากมายขนาดระบบของตัวซิกจาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพี่ก็ยังยึดโครงสร้าง ในส่วนของซิกจาเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นเหมือนกันนะครับพี่เองเนี่ยเรียกว่าแบ่งเงินออกมาแค่3ส่วนดีกว่า3ส่วนเลยส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็น fixed cost ที่จำเป็นที่จะต้องใช้ ในเดือนนั้นๆของพี่เนี่ยก็จะแบ่งประมาณ 30% แล้วก็จะแบ่ง 15% อยู่ในส่วนของเงินฉุกเฉินนะครับที่พี่แบ่งเงินฉุกเฉินถึง 15% เลยเนี่ยคือมากกว่าเขาเพิ่มเติมขึ้นไปเนี่ยเพราะว่าพี่เองอาจจะเป็นคนมีอายุมีครอบครัวแล้วเนาะเพราะฉะนั้นไอ้ความฉุกเฉินตรงนี้มัน เหมือนเรากันเอาไว้ในส่วนของคนรอบตัวเราด้วยไม่ใช่แค่ตัวเราเองคนเดียวแล้วก็ที่เหลือทั้งหมดเลยเนี่ยพี่ก็เป็นเงินลงทุนเหมือนเลยอีก 55% นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเมนหลักของพี่เลยจะเป็นในเรื่องของการ invest เป็นเมนหลักละเพราะว่าในวัยของพี่เนี่ยคิดว่าจำเป็นที่จะต้องให้น้ำหนักกับการ invest ละเพราะว่าถ้าเรา invest เร็วเมื่อไหร่ลงทุนเร็วเท่าไหร่มันก็จะมีโอกาสที่พอร์ตของเราเนี่ยมีโอกาสที่มันจะเติบโตได้เร็วเพิ่มเติมมากขึ้นเรียกว่าเวลาอายุเหลือน้อยแล้วครับน้องมันก็จำเป็นที่จะต้อง
อืม
แบ่งเงินมาสู่ส่วนของการลงทุนเนี่ยให้มันมากขึ้นแต่ว่าถ้าใครที่ยังมีระยะเวลายาวนานนะเราจะเห็นว่าผลตอบแทนโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขามองกันเป็น10ปี20ปีใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วถ้าน้องๆยังอายุยังไม่เยอะมากก็ค่อยๆแบ่งเงินกันเข้ามา
อืม
มันก็จะเติบโตไปเรื่อยๆจนถึงวันที่น้องจะเกษียณตัวเองได้ครับ
คือผมว่าคนที่จัดสรรเงินส่วนใหญ่เนาะในที่หามาได้เอามาลงทุนแน่นอนว่าต้องเริ่มมีความรู้ในระดับหนึ่งก่อนแล้ว
ถูกครับ
ว่าเราจะต้องเอาเงินตรงนั้นไปวางตรงไหน
ถูกครับ
สำหรับคนที่ยังไม่ได้มีไอเดียว่าคือหมายถึงว่ายังไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของการลงทุนมากนักเนี่ยการที่คุณออมเงิน เป็นจำนวนหนึ่งก่อนแล้วคุณศึกษาหาความรู้ไปเรื่อยๆแล้วนำเงินตรงนั้นไปต่อยอดเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นทางที่ดี ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับเพราะว่าถ้าพูดถึงการลงทุนเนี่ยมันมีสินทรัพย์บนโลกนี้เยอะแยะมากมายเลยครับน้องกันที่เราสามารถไปลงทุนได้ มีทั้งสินทรัพย์ที่ความเสี่ยงน้อยความเสี่ยงเยอะความเสี่ยงกลาง สินทรัพย์ที่เราเข้าถึงได้สินทรัพย์ที่เราลงทุนโดยที่ไม่ต้องใช้เงินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันมีรายละเอียดของคำว่าการลงทุนอยู่พอสมควรครับน้องครับอันดับแรกเลยครับ พอเราพูดถึงคำว่าลงทุนนะครับน้องกัน เมนหลักเลยมันก็คือการที่เราจำเป็นที่ต้องมีเงินก่อนนะครับเงินก็คือเป็น ตัวสำคัญที่สุดนะครับแต่จริงๆแล้วก่อนที่เราจะ มีเงินได้เนี่ย มันอาจจะต้องเป็นในเรื่องของความรู้ก่อน เพราะว่าถ้าเราลงทุนไปแล้วแล้วมันเกิดความผิดพลาดในระยะยาวเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราเสียเวลามาทั้งช่วงเวลาของการลงทุนนั้นเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้อง อย่าเพิ่งใจร้อนมากจนเกินไป อาจจะค่อยๆเริ่มจาก ทีละเล็กทีละน้อยไปก่อนนะครับแต่ว่ายังไงจำเป็นที่จะต้องมี2เรื่องนี้แหละ1ความรู้กับ2ก็คือเงินสำคัญมากๆนะครับซึ่งเงินก็คือเงินออมนั่นแหละนะเงินที่เราคิดว่าเราไม่ได้ไปกู้หนี้ยืมสินใครมานะครับเอามาลงทุนเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่เรารู้สึกสบายใจมากที่สุดคราวนี้ถ้าจะพูดถึงว่ามือใหม่ๆเลยแล้วก็ยังเรียกว่าแบงค์เลยว่าเอ๊ะจะลงทุนยังไงดีพี่ก็จะแนะนำก่อนว่าอันดับแรกเลยมันก็คือการตั้งเป้าหมายของการลงทุนครับถ้าเราไม่มีการวางเป้าหมายเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้ถึงเป้าหมายไงน้องนะเพราะฉะนั้นแล้วเป้าหมายการลงทุนเนี่ยน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทุกๆคนน่าจะต้องพิจารณาให้ดีดีกว่านะพิจารณาให้ดีเดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างเป้าหมายการลงทุนคร่าวๆให้ฟังละกันนะครับเช่น เป้าหมายการออมครั้งนี้ต้องการเก็บเงินเอาไว้ใช้เรียนต่อ หรือว่าเก็บเงินก้อนนี้เอาไว้ ส่งลูกเรียนหนังสือ หรือเก็บเงินก้อนนี้เอาไว้เพื่อใช้ ยามเกษียณ เพราะฉะนั้นเป้าหมายต่างๆพวกนี้ครับมันจะเป็นตัวเรียกว่าตีกรอบ สินทรัพย์ที่คุณจะต้องลงทุนระยะเวลาที่คุณจะต้องลงทุน แล้วก็จำนวนเม็ดเงินตั้งต้นที่คุณจำเป็นจะต้องลงทุนเพื่อให้ถึงเป้าหมายว่าปลายทางเราต้องการกี่บาทเอาตีว่าเด็กยุคนี้ถ้าเป็นค่าเทอมลูกเนี่ยพี่ว่าก็เอาแบบกลางๆพี่ว่าอย่างน้อยๆถ้าตอนนี้ยังเรียนประถมอยู่เนี่ยจะไปจบมหาลัยเนี่ยพี่ว่าอาจจะมีเป็นล้านอยู่ในยุคนี้เนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมานั่งคิดถึงเป้าหมายครับสมมติว่าเราจะทำตรงเนี้ยเพื่อที่จะลงทุนหรืออะไรเงี้ยเพื่อให้ลูก
อืม
ในช่วงตีว่าอีกกี่ปีล่ะประถมก็6ปีมัธยมก็6ปีไปมหาลัยก็อีก4ปีอันนี้แค่จบป.ตรีเท่านั้นเพราะฉะนั้นอีกน้อยๆ16ปีอันนี้เราจะเห็นกรอบระยะเวลาคร่าวๆแล้วว่า16ปีเนี้ยจะเป็นเรื่องของการลงทุนไปเรื่อยๆเพื่อที่จะให้ลูกมีตังค์เอาไปใช้เรียน
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการตีกรอบเหมือนกันว่าเราจะทำยังไงนะครับณปัจจุบันเนี่ย มันมี เขาเรียกว่ามี asset มันมีสินทรัพย์หลายๆประเภทนะครับนอกจากที่เราเคยได้ยินในเรื่องของแบบพวกหุ้นพวกทองคำพวกที่ดินพวกอสังหานะเดี๋ยวนี้มันมีทั้งกองทุน รวมกองทุนเมืองนอกก็ยังมีเลยนะเวลานี้ บ้านเราก็เรียกว่าสามารถเข้าถึงกองทุนพวกนั้นได้ เรียกว่าได้ง่ายขึ้นกว่าเมื่อก่อน
ความที่มันง่ายแบบนี้เนี่ยแน่นอนเนาะมันเป็นทั้งโอกาสแล้วก็เป็นทั้งความเสี่ยง ที่คนที่อาจจะมีเงินและอยากรีบลงทุนแต่ยังไม่มีความรู้ เขาก็มีโอกาสที่จะเสียจากกลไกของตลาดได้เหมือนกัน
ใช่ครับทุกอย่างครับน้องมันก็มีเป็นดาบสองคมหมดเนาะคือเมื่อก่อนเราเข้าใจว่าหุ้นนี่คือลงซื้อลงซื้ออย่างเดียว <laughs> แล้วก็เอาปันผลอย่างเดียวใช่ไหมครับน้องแต่เดี๋ยวนี้มันมีทั้ง block trade มันมีทั้งไปยืมหุ้นคนอื่นมาขายก่อนแล้วมาซื้อแล้วอย่างยุคนี้ยังมีจำนำหุ้นอีกซึ่งก็ต้องยอมรับครับว่าถ้าเราไม่ศึกษาหาความรู้กับมันไปเรื่อยๆเราก็อาจจะกลายเป็นเหยื่อของวงการการเงินได้เหมือนกันคือที่พูดมาเนี่ยไม่ได้อยากให้ทุกคนกลัวนะแต่ว่าอยากให้ทุกคนค่อยๆเรียนรู้ดีกว่าเพราะว่ายังไงตลาดนี้ก็ยังเป็นตลาดแห่งโอกาสอะพี่ว่านะจริงๆเลยนะครับ
อืม ครับ ถ้าเราจัดการการเงินดีแล้วมีการกระจายความเสี่ยงด้วยเนี่ยมันก็จะสามารถลดความเสี่ยงได้
ถูกต้องครับความรู้เงินการกระจายความเสี่ยงเนี่ยพี่ว่าทั้ง3เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ขาดไม่ได้เลยในวงการการลงทุนแล้วก็สุดท้ายปลายทางพี่ว่าทุกๆสินทรัพย์มันเป็นเรื่องของจริตอะเนาะมันอาจจะเป็นเรื่องของความเชื่อด้วยว่าสินทรัพย์ตัวนั้นจะมีศักยภาพในอนาคตได้
อืม
มันมีส่วนหนึ่งที่เป็นนอกจากที่มันเป็น fact อะนอกจากที่มันเป็น เชิงสถิติอะมันมีความเชื่อส่วนบุคคลด้วยว่าสินทรัพย์นั้นมันต้องมาเราถึงยอมไปลงทุนหรือไป invest กับสินทรัพย์ตัวนั้นมันมีความเชื่ออยู่ในนั้นด้วยเพียงแต่ว่าอย่างน้อยๆถ้าเราสามารถที่จะเข้าใจในเรื่องของข้อมูลเชิงสถิติแล้วก็กระแสข่าวบางเรื่องที่มันเป็นตัวที่เราสามารถจับต้องได้จริงๆเราก็จะไม่เชื่ออะไรจนมันเวอร์ไปเกินกว่าข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงเพราะยังไงพี่มองว่าราคาของสินทรัพย์ทุกอย่างในโลกนี้มันก็มาจากกระแสและความเชื่อเท่านั้นแหละน้องในการผลักดันให้ราคามันมีการขยับขึ้นไปครับ
อืม อืม
หนึ่งในเทคนิคของการลงทุนนะครับก็จะมีเทคนิคที่เราเรียกกันว่า DCA นี่แหละเนาะเพราะว่าถ้าใครมาถามพี่ว่าจะเริ่มต้นลงทุนยังไงเนี่ยพี่ก็จะแนะนำวิธีการลงทุนแบบ DCA เป็นเรื่องหลักเลยดีกว่าเนาะ แต่เราต้องเข้าใจพื้นฐานของคำว่า DCA ก่อนนะครับ DCA เนี่ยเป็นการลงทุนในระยะยาวที่เราแบ่งเงินเข้าไปอยู่ในการซื้อสินทรัพย์อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอสม่ำเสมอเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นการลงทุนระยะยาวตรงเนี้ยพี่มองว่าเป็นเรื่องสำคัญจริงๆเพราะว่ามันเป็นตัวประกอบ mindset ครับ ถ้าเราไม่เข้าใจว่าการลงทุนแบบนี้เราต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะได้ผลตอบแทนเมื่อไหร่ คุณก็จะไปคาดหวัง1ปีคุณต้องคืนทุน2ปีคุณต้องคืนทุนใช่ไหมแต่อย่าง DCA เนี่ยอย่างน้อยๆพี่ว่าต้องมี5ปีถึง10ปีในระยะยาว
การเลือกสินทรัพย์นี่ก็สำคัญ เพราะบางคนเนี่ยไม่เข้าใจเรื่องนี้ สินทรัพย์บางอย่างอาจจะไม่ได้ให้ผลตอบแทนในระยะสั้น แต่อาจจะส่งผลดีในระยะยาว แต่ใจของคนที่ลงไปแล้วอ่ะเข้าใจว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้หรือเดือนนี้จะต้องได้กำไรแล้ว กลายเป็นว่า มองว่าตัวเองดอยหรือลงทุนไปแล้วไม่ได้ผล ก็มองว่าการลงทุนเป็นเรื่องยากอีก
ที่น้องการพูดมาเนี่ยถูกต้องเลย คือหลายๆคนอาจจะยังสับสนคำว่าการลงทุนเนาะเดี๋ยวพี่จะอธิบายสั้นๆแบบนี้ครับปกติแล้วเนี่ยการลงทุนมันมี2ขาครับ ขาหนึ่งเนี่ยก็คือสินทรัพย์หรือที่เราเรียกว่า asset นั่นแหละเราจะลงทุนในสินทรัพย์ตัวไหน ส่วนอีกขาหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของกลยุทธ์ครับ กลยุทธ์ในการลงทุนมันต้องสอดรับกับสินทรัพย์ มันจะทำให้เราเข้าใจว่าการลงทุนนี้ของเราเนี่ยมีเป้าหมายเป็นสั้นกลางยาวแบบ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทั้ง2เรื่องมันจะต้องใช้ในการพิจารณาทั้งคู่
อืม
อย่าง DCA ที่เราคุยกันตอนนี้ตรงนี้มันคือกลยุทธ์และกลยุทธ์แบบนี้เป็นกลยุทธ์ในระยะยาว เพราะฉะนั้นแล้วคุณจำเป็นต้องไปหาสินทรัพย์ ที่เหมาะสมต่อการลงทุนในระยะยาว เพื่อที่จะเอามาใช้ในการทำ DCA คุณก็อาจจะไปมองเลยครับว่าสินทรัพย์อะไรที่จะอยู่กับเราณวันเนี้ย 2025 อยู่กับเราไปถึง 2030 ได้ 2035 ได้ เพราะอย่างน้อยๆการลงทุนแบบ DCA ของเราแบบเนี้ยมันจะต้อง 5 ปีถึง 10 ปีอัพแน่นอน
อืม
แล้วมันก็ต้องไปดูสิว่าตัวอะไร ในเวลานี้ก็อาจจะเป็นทองคำอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ถ้าใครยังสามารถที่จะสู้ความผันผวนได้ครับ ก็อาจจะไปถือพวก digital asset พวก Bitcoin พวกเนี้ย หรือเป็น coin ตัวอื่นที่อาจจะมีนัยยะที่จะสามารถไป long run ได้
อืมโอ้โหยิ่งสิ้นปี 2024 นี่แหมมาแรงจริงๆนะครับสินทรัพย์ดิจิทัล
มาแรงหลายตัวเลยครับน้องครับ คราวนี้เดี๋ยวพี่อธิบายขั้นตอนของการลงทุนแบบ DCA นิดนึง ถ้าเอาแบบพื้นฐาน basic เลยก็คือพูดง่ายๆเลยว่าเรากำหนดจำนวนเงินที่ต้องการลงทุนในแต่ละเดือน และกำหนดวันในการลงทุนไปเลย เช่น เราจะซื้อทองคำทุกวันที่ 5 ของเดือน โดยจำนวนเงิน 2,000 บาท เราก็ซื้อ 2,000 บาท ทุกวันที่ 5 2,000 บาท ทุกวันนี้ 2,000 บาท ทุกวันที่ 5 โดยที่ไม่ต้องสนใจเลยครับว่าราคาทองคำณเวลานั้นจะอยู่ที่ระดับราคาเท่าไหร่
อืม
อันนี้คือหัวใจของการทำ DCA เลยนะครับ เพราะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณเอาใจไป ให้ความสนใจกับราคามากจนเกินไปครับ กลยุทธ์การลงทุนแบบ DCA ก็อาจจะเป็นกลยุทธ์ที่ทำให้คุณอึดอัด เพราะจริงๆแล้วกลยุทธ์นี้ไม่ได้ต้องการให้คุณไปอึดอัดกับความผันผวนของราคา แต่ มันเป็นกลยุทธ์ให้คุณเลือกสินทรัพย์ที่คาดการณ์ว่า 5 ปีหรือ 10 ปีข้างหน้า มันจะยังอยู่กับเรา และราคามันจะไปต่อ เพราะมันเป็นการลงทุนระยะยาวอยู่แล้ว โดยที่เขาไม่ได้ต้องการในส่วนของให้เราไปใส่ใจเรื่องของความผันผวนราคาเลยนะครับ อันนี้คือข้อที่1ละ ข้อที่2 บางคน อาจจะใช้กลยุทธ์ที่ aggressive เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ เช่นถ้าเดือนนี้ราคา อยู่ที่ 1,000 บาท เขาก็ซื้อ 2,000 แต่ถ้าเดือนหน้าราคาลดลงเหลือ 800 เขาอาจจะเติมเงินเข้าไปให้มากขึ้น
อืม
เพื่อรักษาเขาเรียกว่าสัดส่วนหรือปริมาณของเนื้อสินทรัพย์ให้มันได้เท่าเดิมเสมอ ยิ่งราคาถอยยิ่งซื้อเยอะขึ้น ทั้ง2กลยุทธ์อยู่ที่จุดเริ่มต้นที่คุณเลือกสินทรัพย์ที่ดีมากพอในการที่จะเข้าทำ DCA หรือเปล่า
แล้วก็ต้องไม่หลอนตามราคาที่มันขึ้นลงด้วยให้มองเป้าหมายระยะยาวเป็นหลักเลย
มองเป้าหมายระยะยาวเป็นหลักดีที่สุดครับน้องกัน เพราะว่ากระบวนการแบบ DCA เป็นเทคนิคหรือกลยุทธ์ในระยะยาวครับ โอเคครับ นอกจากทองคำจะเป็นสินทรัพย์ที่เราจะสามารถทำ DCA ได้ดีแล้วครับ จริงๆในยุคนี้เองเนี่ยมันก็มีสินทรัพย์ในประเภทที่เป็นกองทุน นะครับเป็นกองทุนรวมต่างๆเนี่ยให้เราทำการ DCA ได้อยู่อะเรียกว่าตอนนี้ก็มีอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าหลายๆคนอาจจะยังงงอยู่ว่าคำว่ากองทุนคืออะไรนะครับจริงๆกองทุนก็คือการรวมตัวของสินทรัพย์ประเภทเดียวกันนะครับ เอามารวมตัวกันแล้วก็มีผู้จัดการกองทุนมาเป็นคนดูแลเรียกว่าเรามีผู้ช่วยชั้นยอด ในการดูแลสินทรัพย์ให้เรานั่นเองนะครับ อย่างพี่เองเนี่ยก็มองกองทุนเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ที่ใช้ในการทำ DCA เลยนะแล้วก็หลักๆเลยที่พี่ประเมินก็จะเป็นการประเมินในส่วนว่าภูมิภาคไหนจะเป็นภูมิภาคที่น่าจะมีอนาคตในช่วง5ปีถึง10ปีข้างหน้า ซึ่งณเวลานี้ชัดเจนครับว่าก็น่าจะยังเป็นประเทศจีนอยู่ ที่เราเห็นแล้วได้ยินฟังข่าวก็จะมีจีนมีอินเดีย
อืม
มีเวียดนามหลักๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราทยอยสะสม DCA ในกองทุนที่เกี่ยวข้องกับหุ้นพวกนี้ก็มีนัยยะที่มันจะเติบโตไปข้างหน้าได้ส่วนสุดท้ายเลยครับเป็นเรื่องของการเทรดการเทรดเนี่ยก็อยากจะบอกทุกๆคนว่า อันเนี้ยมันอาจจะเป็น short term สักนิดนึงนะครับสำหรับผมเองเนี่ยเรียกว่าการเทรดเนี่ยเป็นเรื่องของการสร้างกระแสเงินสดซะมากกว่าไม่ว่าจะทำ DCA หรือไม่ว่าจะทำการเทรดเนี่ย คุณก็จำเป็นที่จะต้องเริ่มเรียนรู้ก่อนการเทรดเองเนี่ยก็มี หลากหลายรูปแบบมีทั้ง day trade ที่ต้องการเทรดให้จบในวันนะครับหรือจะเป็น swing trade ที่ถือครองกันเป็น สัปดาห์หรือจะเป็น trend follow ที่อาจจะถือยาวเป็น trend เป็นแนวโน้มไปด้วยนะครับจริงๆวิชาในเรื่องของการเทรดเนี่ยมันก็ไปสัมพันธ์กับการทำ DCA นั่นแหละครับน้อง หมายความว่ายังไงหมายความว่าการที่เรามีความรู้หรือมีทักษะในการเทรด เราจะประเมินทรัพย์สินหรือสินทรัพย์ที่เราจะทำ DCA ได้ดีขึ้นใช่ไหมไม่ใช่แค่เรารับข้อมูลฝ่ายเดียวมาว่าเฮ้ยตัวนี้ดีตัวนี้น่าจะ DCA ได้ แต่เราสามารถใช้ความรู้ในเรื่องของการเทรดในการประเมินได้ว่าใช่นะ asset ตัวนั้นสินทรัพย์ตัวนั้นมีนัยยะของ long term ที่เขาสามารถที่ทำการเทรดได้
อืม
ใครที่เข้ามาอยู่ในวงการนี้พี่ก็ยังคงแนะนำให้มาเรียนรู้ในเรื่องของการเทรดเพิ่มเติมไปด้วยเนาะก็ เดี๋ยวนี้การเข้าถึงการเทรดมันก็ไม่ได้ยุ่งยากเหมือนสมัยก่อนครับความรู้ก็เรียกว่าเต็มอินเทอร์เน็ตเลยเดี๋ยวนี้นะครับ
อืม
แล้วก็หลักๆมันอาจจะเกิดจากการที่ไม่มีใคร guideline หรือว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นฝึกฝนมันยังไงมากกว่าคือองค์ความรู้พี่ว่าณเวลานี้มีให้เราศึกษาได้ เรียกว่าเยอะมากนะในเน็ตนะไม่ว่าจะเป็น YouTube ที่เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษมีหมดนะครับเดี๋ยวนี้มีเยอะมากเพียงแต่ว่าคนที่จะ
อืม
เริ่มไปกับเราหรือว่าประคองเราไปเรื่อยๆให้เราเข้าใจในเนื้อหานั้นอย่างแตกฉานเนี่ยอาจจะต้องหาให้เจอสักนิดหนึ่ง
อืม
มานะครับ
ครับซึ่งแน่นอนครับว่าแหมคอนเทนต์ของ Vantage ก็มีอยู่แล้วนะครับทั้งความรู้ทั้งเรื่องของการเงินความรู้และความเข้าใจในเรื่องของการเทรดนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าพี่ลักกี้ก็จะได้มาทำรายการกับ Vantage ด้วยนะครับกับชื่อรายการว่า มัคคุเทรดใช่ไหมครับ ให้พี่ลักกี้ลองขายรายการตัวเองหน่อย
ได้ครับก็สำหรับใครที่เป็นมือใหม่เลยแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะครับก็แนะนำให้ลองติดตามรายการมัคคุเทศก์ดูนะครับรายการนี้ชื่อภาษาอังกฤษชื่อว่า Trader Guide นะครับก็พูดง่ายๆเลยเราจะมีเทรดเดอร์ตัวเป็นๆตัวจริงๆมาเป็นคน guideline แนวทางให้กับทุกๆคนที่เข้ามารับชมรายการของเราครับน้องครับ
ใช่ครับ แน่นอนครับ นอกจากเราเป็นผู้ให้บริการทางด้านการซื้อขายหลักทรัพย์แล้วเนี่ย เราก็มีความรู้ดีๆมาเสิร์ฟให้กับทุกท่านด้วยนะครับ และเตรียมพบกับคอนเทนต์ดีๆจากของ Wealth Being Podcast และพี่ลักกี้ในรายการ Market Trade ได้ตลอดปี 2025 นี้เลยครับนะครับ ยังไงสำหรับ EP นี้ก็ขออนุญาตลาไปพร้อมกับพี่ลักกี้เลยแล้วกัน ขอบคุณที่รับฟัง Wealth Being Podcast ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ